สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ วันนี้แป้งก็จะมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับว่าคนโสดแล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีคนขอเข้ามาก็เลยจัดให้เลยทุกธาตุนะคะ ก็ แป้งจะทำคลิป อ่านโดยรวมเป็นดวง general นะคะ เดี๋ยวจะมาดูกัน โอเค มาดูกันค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ แป้งขออนุญาตเปิดไพ่ Main Energy หลักของคนโสด แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แป้งถือว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังเป็นคนโสดนะ แป้งรวมๆไปเลยนะคะ จะได้ทายไปโดยรวมเลยนะคะ เป็นมุมกว้างให้คุณได้ไปคิดว่าอะไรเป็นยังไงด้วยนะคะ เป็นเหมือนเป็นมุมมองการตัดสินใจอะแป้งว่านะ โอเคค่ะ ชาวธาตุน้ำแป้งขอมีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ แป้งขอไพ่คำแนะนำค่ะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกค่ะ ขอไพ่ Main Energy หลักค่ะ Knight of Pentacles ค่ะ ว้าว ตอนนี้ตัวคุณเองมีความรู้สึกมุมมองเกี่ยวกับความรักของคุณตอนนี้คุณ หยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับทุกคนได้หมดเลยนะคะ หรือว่ามีคนอะเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ของคุณด้วยความที่คนคนนั้นเขาอาจจะมีความที่เป็นคนทริกกี้ ยังไม่จริงจังอะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนคุยไม่ชัดเจนอะแป้งว่าเขาอาจจะคงสถานะที่ว่าคุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ขอดูตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างค่ะ ชาวธาตุน้ำค่ะ The High Priestess โอเค ตัวคุณเองอาจจะเริ่ม โอเค โอเค อุ้ยตอนนี้มีคนโสดกับคนคุยไม่ชัดเจนคะ ตอนนี้มีคนคุยเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายเลยอะนะคะ เข้ามาหาคุณเยอะมากๆ เต็มไปหมดจนคุณสับสนและงงไปไม่ถูกทางแล้วจะไปทางไหนดีนะคะ แต่ในความสัมพันธ์ของคนเก่า นะคะ ไพ่ The Judgment Reverse ทำไม โอเค คุณยังอาจจะช็อกกับความสัมพันธ์กับคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ ในบางท่านนะ ในบางท่านนะคะ ที่เขาเข้ามาหาคุณโดยกระทันหันนะคะ แต่คุณเอง ไม่ได้คิดที่จะกลับไป แป้งมองว่าแนวโน้มคุณน่ะธาตุน้ำคุณมีความรู้สึกกับคนใหม่ๆที่เข้ามามากกว่า นะคะ คนใหม่ๆมากกว่า คุณตื่นเต้นกับคนใหม่ๆมากกว่านะคะ ส่วนคนเก่าๆคุณเฉยๆนะคะ โอเค คราวนี้มาดูว่าคนคนนั้นของคุณหรือคนที่เข้ามาใหม่ หาคนโสดแล้วคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาเป็นยังไงคะเขาคิดคุณยังไง The Hermit ค่ะ เขาเงียบมาก เขาเงียบมากนะ เขาเงียบมาก แล้วไงอีก The Hierophant ว้าว เขาเป็นคนดีอ่ะคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณอ่ะ ชาวธาตุน้ำ มามอบความสัมพันธ์ให้กับคุณ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปราะบางมากนะคะ เขาเป็นคนดีเลยนะคะ อุ้ย10 ดาบมาทำไมเอ่ย เดี๋ยวค่อยมาขยายกัน เขาเป็นคนดีแต่อีกในหนึ่งเขาเป็นคนที่พร้อมอ่ะ โอ้โห คนธาตุน้ำคะ คนที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณมีพร้อมทุกอย่างนะคะ แต่เขาอาจจะมีเลสในนิดหน่อย อาจจะเป็นคนที่พราว อาจจะเป็นคนที่ top form มีคนมาชอบเขามาก มีทุกอย่างครบอะ คนสวยคนหล่อทั้งหน้าที่การงานเลยนะคะ แต่เขาเป็นคนที่เงียบ มีอะไรข้างในนิดหน่อย แต่เขาไม่ได้เข้ามาทำร้ายคุณหรอกนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ คนคนนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ เนี่ย ไพ่ Nine of Pentacles ก็ออกมา เป็นไพ่ Main Energy หลักของคุณเห็นไหมล่ะ ตอนนี้ลายคนต่างๆ ที่รายล้อมคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์สวยหล่อเท่ครบทุกอย่างนะคะ แต่ตัวคุณก็ชอบคนแบบนี้ คุณเป็นคนที่ชอบคน top form คนที่เป็น the star ในที่ต่างๆอยู่แล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันจะเปราะบางมากๆนะคะ แป้งขออนุญาตเปิดว่ามีไพ่10ดาบมาทำไมคะ ใครจะเหนื่อยความสัมพันธ์นี้หรอ Four of Swords โอเค โอเค The Hermit ก็มาเห็นไหม The Hermit มา2รอบเลย ไอ้ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเงียบอย่างเงี้ย ในความที่คนคุยไม่ชัดเจนอะแป้งก็เลยแป้งคิดว่ามันอาจจะทำให้เขาเหนื่อย ตัวเขาเหนื่อยนะคะ ตัวเขาเหนื่อย ว่ามันไปไปมามาเงียบๆหายๆนะคะ โอเค แล้วอะไรอีก โอเค Four of Pentacles พอเหนื่อยแล้วคราวนี้ตัวเขาก็เลยเริ่มกลับมารักตัวเองอะค่ะ ให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ Queen of Cups ใช่ เขาอาจจะถือคุณไว้อย่างนั้น ให้คุณอยู่ในน้ำอะให้คุณอยู่ในความทรงจำของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวเขาไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร เพราะมันเป็น Ten of Wands เขาเหนื่อย เขาขี้เกียจจะแบกความรู้สึกนี้แล้ว เขาพักอะนะคะ เขาพักความรู้สึกนี้ นะธาตุน้ำนะคะ แฟนเก่าของคุณบางท่านน่ะ แป้งเห็น Infinity เลย ในคนโสดนะคะ ตอนนี้เขาดีขึ้นน่ะ เขาดีขึ้นมากอ่ะ เขาดีขึ้นมากแล้ว เขาสบายตัวมากขึ้นนะคะ มันมีเกณฑ์จะกลับมาหรือเปล่า อยากรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวแป้งจะดูให้ มีเกณฑ์กลับมาไหมคะ คนเก่าๆอ่ะ คนเก่าๆ โอเค ไม่น่าจะมีเกณฑ์กลับมานะคะธาตุน้ำไม่เพราะมันเป็นไพ่reverse the lover reverse นะคะ ไม่น่าจะมีเกณฑ์กลับมาแล้ว โอเค คราวนี้แป้งมาดูความแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณหน่อยนะคะ ในอนาคตนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของ ชาวธาตุ น้ำนะคะ จะเป็นยังไง The Star ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีกัน นะคะ โอเค โอเค บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภนะคะ แต่แป้งเห็นว่าหนักไปทางกันเหมือนกันนะ หนักไปทางกันเพราะกันออกมา2รอบแล้วนะคะ โอเค บางท่านคุยกับชาวธาตุดินนะคะ โอเค โอเค อ่ะ ขอดูว่าต่อไปแล้วคุณจะเป็นยังไงคะแนวโน้มความสัมพันธ์ ตัวคุณเองจะไม่ทุกข์ ตัวคุณเองจะมีความสุข แล้วตัวคุณเองจะเป็นแบบ The Star นะคะ แต่ตัวคุณเองจะหยุดนิ่งกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วอะไรอีก โอเค แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนโสด จะมีคนเข้ามามอบความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ไปกันเรื่อยๆ แบบช้าๆนะคะ ธาตุน้ำด้วยกันก็ดีนะคะ แต่สุดท้ายแล้วธาตุน้ำตัวคุณเองอ่ะ จะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองในเดือนมกราคมนี้นะคะ คนโสด คนความคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะได้มองเห็นมุมมองอะไรต่างๆมากขึ้นนะคะ แป้งขอขยายให้กับ Page of Wands หน่อย ธาตุไฟแวบเข้ามา ยังไงจ๊ะ ธาตุน้ำ โอเค ถ้าเป็นคนธาตุไฟเขายังจะไม่ตัดสินอะไรในใจของคุณทั้งนั้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Page of Swords นะคะ แต่เขาก็ยังจะพูดคุยกับคุณนะคะ พูดคุยกับคุณ แต่คนคนนี้ชอบเดินทางอะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะออกไป จากคุณด้วย ถ้าคุณทำปฏิกิริยาอะไรไม่ดีกับเขาอะนะคะ แล้วก็ไพ่ Knight of Pentacles อ๋อ แล้วก็ Five of Swords คนที่อยู่เคียงข้างคุณจริงๆนะ แป้งมองว่า แป้งมีความรู้สึกว่าคนที่คุณต้องการจริงๆ น่าจะเป็นธาตุไฟ นะคะ ใช่หรือเปล่า ขอไพ่เปิดหน่อย โอ้ใช่เลยอ่ะ มันเป็นไพ่ The Empress จริงๆ แล้วคุณอาจจะต้องการคนธาตุไฟในบางท่านนะคะ ธาตุน้ำในบางท่านนะ คุณอาจจะต้องการคนธาตุไฟ เพราะเขาเป็นคนที่เข้ามาอะไรอ่ะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจบไปแล้วนะคะ มันจบไปแล้วอะนะคะ แฟนเก่าของคุณหรือเปล่า หรือคนที่กำลังคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ โอเค แป้งขอให้คำแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนมกราค่ะ Two of Wands ค่ะ โอเค The Emperor The Emperor โอเค จริงด้วยบางท่านคือชาวราศีเมษเห็นไหมมีธาตุไฟ ถ้าคุณกำลังรอความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับธาตุไฟหรือว่ารอใครต่างๆอย่างเงี้ย ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณรอแล้วคุณจะไม่มีความสุขนะคะธาตุน้ำคุณไปกับเขาเรื่อยๆดีกว่านะคะถ้าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแป้งมองว่าค่อยๆคุยค่อยเป็นค่อยๆไปกับเขาเรื่อยๆดีกว่านะคะ ไพ่คำแนะนำมาบอกว่าตัวคุณเองมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วที่มองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนคุณก็คิดค่อยๆคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยความมั่นคง จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองทุกคลิปแป้งบอกตลอดว่าคุณต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองก่อนนะคะ แล้วค่อยค่อยหาคำค่อยไปปรึกษาคนที่เขาพอจะพูดคุยได้นะคะ ธาตุน้ำส่วนใหญ่คุณชอบไปปรึกษากับคนที่ไม่ถูกทางตลอดคุณจงไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะคะความสัมพันธ์หรือความรักนี้นะคะคนโสดคนคุยไม่ชัดเจนมันอาจจะมีความรู้สึกที่ลงตัวมากขึ้นก็ได้นะคะย้ำเน้นให้เป็นผู้ใหญ่นะคะโอเคค่ะขอดูไพ่ Oracle Card แป้งเปิดไว้ให้แล้วนะคะ transformation การเปลี่ยนแปลงการแปลงอะไรบางอย่างนะคะโอเค You are experiencing enormous change right now with bright grace brushing เห็นไหมเอ่ย นะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหานะคะอยากให้คุณรู้ว่าจักรวาลกำลังนำพรอันยิ่งใหญ่มาสู่คุณ นะคะธาตุน้ำนะ จักรวาลกำลังนำพรอันยิ่งใหญ่มาสู่คุณนะคะการเริ่มต้นใหม่การ renovate ต่างๆนะคะ อยู่ในมือคุณนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนสรรสร้างทุกความสัมพันธ์นะคะคนโสด โอเคค่ะวันนี้คนโสดธาตุน้ำคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นะคะก็เป็นประมาณนี้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะไม่เครียดอีกต่อไปด้วยนะคะแปลว่าคุณจะได้อิสระจากคนคนนี้เพราะคนคนนี้ให้ความสบายใจกับคุณนะคะโอเค วันนี้แป้งไปแล้วใครถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะแล้วก็เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครสนใจดูดวงส่วนตัวอย่างที่บอกว่านี่เป็นดวง general ดวงทั่วไปใครสนใจดูดวงส่วนตัวแป้งจะใส่รายละเอียดให้ที่ description box ข้างล่างนะคะโอเค วันนี้แป้งไปแล้วนะคะทุกคน โอเคสวัสดีค่ะ